สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เคลียร์ชัด เป็นเด็กเสี่ยจริงหรือ ไอซ์ รักชนก เคลียร์ชัด ชอบแต่งโป๊ เป็นเด็กเสี่ยจริงหรือ ซัดจุก การเมืองไทย ไอซ์ รักชนกศรีนอก เคลียร์ชัด ประเด็นชอบแต่งโป๊ เป็นเด็กเสี่ยจริงหรือ ลั่น เลิกสักที วาทกรรมคนดี ปกครองบ้านเมือง แพรรี่ไพวัน พิธีกรรายการแย่งซีน บุกถิ่น ไอซ์ รักชนกศรีนอก ว่าที่สสกทม พรรคก้าวไกล ถามถึงประเด็นเรื่องตั้งใจเปลี่ยนแปลงการเมือง ซึ่งงานนี้สาวไอซ์ตอบแบบแซ่บ การเมืองไทยต้องการคนที่ตรวจสอบได้ เป็นระบบที่ดี เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง พร้อมบอกอีกว่า เลิกสักที วาทกรรมคนดีปกครองบ้านเมือง พร้อมเคลียร์ดราม่าร้อน ว่าที่สสคนนี้ถูกกล่าวหานั่นคือ เป็นเด็กเสี่ยจริงหรือ การเมืองไทยต่อไปนี้จะเปลี่ยนแปลงชนิดที่เรียกว่าจะเห็นนักการเมืองที่เป็นแบบคนเล็กคนน้อยมากขึ้น ไม่ใช่จากตระกูลใหญ่ๆ หรือมั่งมีผูกขาดแบบนี้จะไม่เห็นแล้ว ไอซ์ รักชนกตอบว่าต้องบอกว่าพรรคอื่นไอซ์ไม่รู้ แต่พรรคก้าวไกลเรายืนยันว่า เราอยากเอาคนธรรมดาทุกสายงาน ทุกสายอาชีพ ทุกความเชี่ยวชาญเข้ามาทำงานการเมือง เพื่อให้ประเด็นที่เขาขับเคลื่อนมีคนที่เชี่ยวชาญประเด็นนั้นๆมาขับเคลื่อน อย่างเช่น เรื่องแรงงาน เราก็เอาคนที่เป็นประธานสหภาพแรงงาน แล้วก็ทำงานอยู่ในหมวดแรงงานจริงๆ มาเป็นปาร์ตี้ลิสต์ของเรา สิ่งที่เราต้องการคือระบบการเมืองที่มันดี เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง อำนาจสูงสุดอยู่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ต้องมีการตรวจสอบที่มันดีคือคุณจะเป็นใครก็ได้ที่คุณอยากเข้ามาทำงานการเมือง แล้วคุณเสนอตัวเสนอนโยบายกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน หลังจากที่คุณได้รับการคัดเลือกแล้ว คุณต้องได้รับการตรวจสอบอย่างหนักมากๆ จากพ่อแม่พี่น้องประชาชน จากระบบที่มันต้องดี ต้องเลิกได้แล้ว วาทกรรมที่บอกว่าคนดีปกครองบ้านเมือง เพราะว่าวาทกรรมนี้มันทำให้ประเทศไทยติดอยู่ในหล่ม คุณไอซ์เล่นการเมืองทำไมแต่งตัวอะไรแบบนี้ ไอซ์ รักชนกบอกว่าปกติที่ทำงานเราก็ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ แต่วันนี้พี่แพรรี่ request มาอยากเห็นในมุมลุคอื่นบ้าง น้องก็เลยจัดให้ค่ะ แล้วไม่กลัวหรอ แต่งตัวแบบนี้เป็นแบบอย่างที่ดีไหม ไอซ์ รักชนกกล่าวว่าโดนดราม่าเรื่องนี้มาเยอะ คนจะบอกว่าเฮ้ยแต่งตัวอย่างนี้ ควรจะทำให้สมศักดิ์ศรีว่าที่สสหน่อย สิ่งที่ไอซ์ทำมันสมหน้าที่สสของไอซ์ก็คือไอซ์ทำงานในพื้นที่อย่างเต็มที่ เราก็พร้อมที่จะทำงานสภาอย่างเต็มที่ แล้วไอซ์ก็อยากจะเซตบรรทัดฐานของสังคมไว้เลยว่า จะพูดไว้ตรงนี้เลยว่า เราไม่ควรตัดสินคุณค่าของคนจากการแต่งตัว ผู้หญิงจะโดนเวลาที่ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งนำสังคมคือจะโดนไปขุดรูปชุดว่ายน้ำขุดรูปชุดโป๊แต่งตัวเซ็กซี่แล้วออกมาพูดว่าคุณค่าในตัวคุณไม่มีพอที่จะดำรงตำแหน่งนี้ แต่ถามหน่อยนะคะว่าคือคุณค่าของคนเราควรตัดสินจากคุณค่าจากการแต่งตัวหรอคะ ไม่อยากให้คนตัดสินใครคนหนึ่งจากการแต่งตัว ถึงแม้ว่าผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณค่าในตัวของเขาจะลดลง ก็อยากจะบอกไว้ว่าถึงแม้จะเป็นสสอาชีพที่คนเรียกว่าทรงเกียรติคือมันไม่ได้ทรงเกียรติจากที่ชุดคนคนนั้นแต่มันทรงเกียรติคือสิ่งที่เราเข้าไปแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน มีข่าวเมาส์จริงๆที่คุณไอซ์แต่งตัวแบบนี้ เขาว่าเป็นเด็กเสี่ยมาอุ๊ยพูดแรงนะพูดแบบนี้ ไอซ์ รักชนกบอกว่าเป็นหลายอย่างมากนะเป็นโสเภณีขายตัวเป็นเด็กเอ็นเป็นเด็กเสี่ยไอซ์ถามงี้นะอันดับแรกนะถ้าเป็นเด็กเสี่ยมันคือยังไงอันนี้ต้องบอกก่อนนะ ว่าไม่เคยทำสักอาชีพนะบอกไว้ก่อนคือไอซ์รู้สึกว่ามันก็เป็นสิทธิ์และเสรีภาพที่คนจะสามารถทำอาชีพที่เขารู้สึกว่ามันทำมาหาเลี้ยงตัวเองเขาได้เพราะกฎหมายยังไม่ถูกในบางอาชีพถูกหรือเปล่าคะแล้วก็มีค่านิยมผิดๆไอซ์ต้องพูดอย่างนี้นะคือเด็กเสี่ยแยกในหลายกรณีถ้าไปผิดลูกผิดเมียเขาเป็นมือที่สามก็ไม่ได้สนับสนุน แต่ว่าถ้าเป็นการตกลงกันโดยอาชีพคือจ่ายเงินถือว่าเป็นอาชีพอย่างนี้ไอซ์รู้สึกว่า ไม่ควรที่จะไปด้อยค่าเขา เราก็มาคุยกันดีกว่าว่าทำยังไงให้มันถูกกฎหมายทำยังไงให้มันไปต่อได้เอาขึ้นมาบนดินแล้วเก็บภาษีให้เป็นเรื่องเป็นราวผู้หญิง จะถูกด้อยค่าลงไปทุกครั้ง ที่จะต้องไปมีอะไรกับผู้ชายขอโทษเถอะนะคะมันเป็นเรื่องเบสิกอะสังคมเราเป็นสังคมดัดจริต เราปฏิเสธได้หรือว่าอาชีพนี้ก็คือทำเงินเข้าประเทศไทยคนอยากมาเที่ยวพัทยาเพราะว่าก็มันมีโชว์อะไรแบบนี้ ถามถึงเรื่องคุณพิธาเรื่องหุ้นไอทีวีเขาจะรอดไปหรอ ไอซ์ รักชนกตอบว่าไอทีวีทุกวันนี้เป็นสื่ออยู่ไหมคือทำอะไรเกี่ยวกับสื่อบ้างหาช่องไอทีวีได้จากดูได้จากที่ไหนบ้างหาดูข่าวไอทีวีได้ที่ไหนบ้าง พูดมาสักช่องทางมันไม่มีแล้วช่องไอทีวีนะคะในประเทศนี้พูดตามความสัตย์จริงมันคือการพยายามจะฟื้นผีไอทีวีมาจัดการแคนดิเดตตอนนี้พี่ทิมเขาโอนหุ้นไปแล้วให้ทายาทหลายๆคน บอกว่าเฮ้ยกลัวหรือเปล่าเลยโอน ไม่ใช่นะคะยืนยันมาตลอดว่าเรื่องนี้ยังไงก็ไม่ผิดแต่ที่โอนเพราะว่าสมมุติว่าไอทีวีชนะคดีแล้วอยู่ดีๆเกิดทำข่าวขึ้นมาอันนี้จะซวยป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณไอซ์จะย้ายพรรคไหม ไอซ์ รักชนกตอบว่า ต้องพูดอย่างนี้นะ ไอซ์คิดว่ายังไงคดีของพี่ทิม เรายืนยันว่าเราไม่ผิด แต่ไอซ์จะพูดอย่างนี้นะคะ พรรคก้าวไกลคือสถาบันทางการเมือง คุณเคยตัดธนาธร ปิยบุตร ตัดช่อ ออกจากสนามการเมืองไปแล้ว นี่เป็นยังไง สุดท้ายคุณไปตัดสามคน ตัดไปสิบคน มันงอกออกมาเป็นแสน ทำให้เราชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ พี่ดูแต่ละคนที่เรามีนะ เรามีวิโรจน์ เรามีรังสิมันต์โรม เรามีคุณเบญจา แสงจันทร์ เรามีคุณไหม สิริกัญญา คือเราไม่ได้ยึดติดที่ตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คือในอนาคตนะคะ ต่อให้ไม่มีพี่ทิม ก็มีคนอื่น รุ่นใหม่ๆขึ้นมา ขึ้นมาเรื่อยๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ